เดี๋ยวขอใหม่นะเอาใหม่เลยพูดใหม่เลย
นะครับเมื่อกี้นี้กำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ หน้าตู้เป็นเขียนคำว่าพร้อมทำงานแล้วครับ
ครับ
พร้อมทำงานปุ๊บ เราจะมา test กันเลยนะครับ เราจะมา test กันก่อนเมนูแรกนะครับกาแฟ
ครับ ครับ
three in one
ครับ
กดได้เลยครับ
อ๋อแก้วลงมาเองเลย
ใช่ใช่ ถึงจะลงมาเอง
อือหือสีสัน อย่างนี้ต้องมีไม้คนไหม
ไม่ต้องครับอันนี้เขา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องฮะ
คนให้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้ได้ยินเสียงสัญญาณตึ๊ด
ครับ
หยิบออกนะครับ
ครับ
ดื่มได้เลย
ดื่มได้เลย
เดี๋ยวผมลองที่ก่อน
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยคุณลุงทานได้เลย
เดี๋ยวเราลองดูเมนูช็อกโกแลตก่อนนะ
เอาช็อกโกแลตลองช็อกโกแลตดู
ช็อกโกแลตนะอ่ะ
ไม่มีขนมปังออกมาเลยนะ
บอกแล้วบอก ฟัง
อ๋อ นี่มันเข้มข้นมาเลยนี่ แต่บางที่มันจะปล่อยน้ำปล่อยนมปล่อยนู่นมาแล้วเราก็มานั่งคนอันนี้คือไม่ต้องอันนี้มาแบบนี้สำเร็จเลยโอเค
สำเร็จเลยครับใช่ครับ
เอาผสมเสร็จ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวพี่อุ๋ยเอากาแฟนะพี่อุ๋ยเอากาแฟ
ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตนะครับลองเดี๋ยวผมจะขอ
อ่ะคุณลุง
test เรียงก่อนทั้งสามเมนูก่อนเลย
อ๋อโอเคได้งั้นเอาเนี่ยชานมมาก่อนก็ได้อ่ะ
นะครับ เพราะว่าหัวอันนี้แก้วแรกๆอาจจะยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว
จำไว้นะกิ้งเวลาพระจะต้องการ
เดี๋ยวอุ๋ยก็มากดให้
ฮะ
ไม่
เดี๋ยวพระกดมั่ว
ไม่อ๋อไม่เดี๋ยวต้อง อันนี้มันไม่ยากหรอก
ไม่ยากครับกดได้เลยครับผม
เดี๋ยวไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวกิ้งกิ้งกิ้งเองดูไว้แล้วกันเดี๋ยวเพราะว่าพี่ไม่ได้มา
เดี๋ยว กิ้งดูไว้
อันนี้เป็นตัวชานมนะครับโอเคเดี๋ยวเราพี่โอกินกาแฟเนาะ
โอเค ขอบคุณมากครับโอ้โหรีวิว ครับกินกาแฟอันนี้
พี่โอลองกดได้เลยครับ
ได้ครับโอเคได้อย่าเดี๋ยวเรามากดกันอ่ะ
กดมาดูกินบ้างไหมเนี่ย
อันนี้กาแฟทีนวัน
ครับผม
อ่ะ เอ้า สบายแล้วอยู่ที่บ้านคันนี้กินวันละ5แก้วเลย
กินมาละ
ตายอ่ะเบาหวานขึ้นอีกอ่ะ
เบาหวานขึ้น
อ่า
พี่ลองทานก่อนนะครับลองทาน
โอเค
มันกินไฟไหมเนี่ยฮะมัน
เป็นไงบ้างครับพี่
ฮะ
กินไฟไหม
ไฟบ้านเลยครับ220 วัตต์ปกติเลยครับตัวนี้
เป็นไงครับเป็นไงครับ
รสชาติมันก็ยังอ่อนอยู่มันยังไม่นั่นไงครับแรกๆอ่ะ
เดี๋ยวแก้วนี้น่าจะเข้มละ
ยังแก้ว
แก้วแรกนะเพราะหัวมันยังเพิ่งเปิดมา
ครับ
ครับผม
ถ้ามันอ่อนไปก็ใส่ผงกัญชานะกัญชาบดซอยเอาเขียงซอยนิดนึง
ขอกุญแจหน่อยครับพี่เดี๋ยวผมเติมแก้วให้
เรากุญแจเก็บไว้ทำไมล่ะ
เดี๋ยว
<laughs> เป็นไงลุง
ยังร้อนอยู่
ยังร้อนอยู่ลุงบอก
ร้อง
โอเค
อันนี้ตัวแก้วนะครับแกนแก้ว
ครับผมครับ
ตอนนี้ยังเต็มอยู่ที่ประมาณ60ใบ
ครับผม
น่าจะเพียงพอต่อรอบ
พอ
นะครับ
ฮะ
แต่จริงๆแล้วสัญญาณนะครับตอนนี้แก้วอะครับ
ฮะ ฮะ
จริงๆเขาจะร้องประมาณเหลือประมาณ10ใบเนี่ยเขาจะร้องและให้เรามาเติม
ครับ ครับ
มันจะขึ้นหน้าจอตู้ว่าแก้วหมดแต่จริงๆข้างในมันยังไม่หมดมันจะเหลือประมาณอยู่10ใบ
อ๋อคือเขาเตือนไว้ก่อน
ครับเขาเตือนแล้วให้เรามาเติมได้เลยครับถ้าน้ำหมดก็จะเตือนเหมือนกันว่าน้ำ
ใช่ ครับผม
แก้วหมดน้ำหมดจะขึ้นเหมือนกันเลย
โอเค
ถ้าน้ำหมดก็คือกดไม่ได้แก้วหมดก็คือกดไม่ได้
อ๋อโอเค
หยอดไปก็ไม่มีก็คือทำอะไรไม่ได้เลยครับกดไม่ได้เลยใช่ใช่ครับผม
ทำอะไรไม่ได้มันจะฟ้องอ่ะโอเคได้ได้ได้ โอเคเป็นไง รสชาติ รสชาติเป็นไงกิ้ง
ตอนที่ ปรับปริมาณวัตถุดิบกับน้ำ
โอเค
จะขึ้น
อ่า
เดี๋ยวลองชิมพี่ชิมก่อนก็ได้ครับว่าแบบไหนโอเคไหม
ได้ได้ได้ ได้